เอามาเรียนจริงๆ ส่วนเรื่อง
นี่เป็นเนื้อวัวนะ
To the south side, we're all one. In the heart of Chicago, life's just begun. Whoa, Chicago, beautiful city, dancing to the rhythm of the sky. From the north to the south side, we're all one. In the heart of Chicago, life's just begun.
สวัสดีครับ ผม Jean นะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายรายเดือนสำหรับคนที่จะมาเรียนที่ชิคาโกเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจจะมาเรียน เดี๋ยวผมจะพาคำนวณไปพร้อมกับผมเลยครับ วันนี้ผมจะมาเล่าอย่างละเอียด ค่าใช้จ่ายหลักๆ รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือนสำหรับเพื่อนๆที่อยากมาเรียนที่ชิคาโกนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านปิ้งย่างเจียงนิว ร้านเกาหลีในชิคาโกครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมแบบทำประจำเวลาที่วันหยุดที่ไม่ไปเรียนนะครับ ก็หาอะไรกินอร่อยๆเพลินๆไปสำหรับ Jean มาเรียนภาษาคอร์สระยะสั้นที่ชิคาโกนะครับวีซ่านักเรียน เอฟ วัน ครับ ที่ชิคาโกอเมริกา รัฐ Illinois สหรัฐอเมริกาครับ
Beautiful city, dancing to the rhythm of sky.
Yep.
From the north to the south side, we're all one. In the heart of Chicago, life's just begun. Oh, Chicago, beautiful city, dancing to the rhythm of
ร้านนี้คนละ สามสิบสี่ เหรียญเป็นบุฟเฟ่ต์กินได้สองชั่วโมง อันนี้คือ garlic beef นะครับ จะเป็นเนื้อหมักด้วยกระเทียมสูตรของจีนผสมเกาหลีใช่สำหรับร้านนี้ที่มากินเป็นบุฟเฟ่ต์เดือนของร้านจะอยู่ที่เป็นสามชั้นครับ เนี่ยตัวนี้ ทีเด็ดเลย สามชั้นเกรียมๆรสชาติแบบเกาหลีเกาหลี นี่ก็ผมชอบกินมากแล้วก็ จะมีกุ้งแม่น้ำครับคล้ายๆกุ้งเอเชียนี่ก็ทีเด็ดเหมือนกัน ที่นี่เขาจะไม่ได้กินน้ำจิ้มหรือซอสเยอะก็จะกินแค่กับเกลือกับพริกไทย ก็จะโรยโรยหมักๆก่อนจะย่างเนื้อแบบนี้ครับ ก็เอาลงไปย่าง ถ้าเป็นเนื้อแบบ อันนี้เป็นเป็น homemade ของทางร้าน เนื้อหมักซอส spicy ซอสเผ็ด นี่ก็จะใช้เวลาย่างอยู่ประมาณแค่นาทีเดียวครับ เพราะว่ามันมีความมันของเนื้อละ ก็ ก็จะมีถั่ว อันนี้ก็เป็นถั่วอบ ถั่วญี่ปุ่นนี่ก็กินดับเลี่ยนเป็น feel ไปกินเป็นของว่างก่อนกิน พวกเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่สำหรับเพื่อนๆคนไทยที่ชอบกินหมูกระทะแล้วอยากมาอยู่ที่นี่แต่คือกังวลว่าที่นี่จะมีปิ้งย่าง feel แบบเหมือนเมืองไทยไหม คือไม่ต้องห่วงครับร้านนี้ก็จะคล้ายๆกันอาจจะไม่ใช่ หมูกระทะเตาถ่านแต่ว่า มันอร่อยผมรับรองร้านนี้คือทีเด็ด แล้วร้านนี้นะครับเนี่ยสั่งจาก iPad ไม่ต้องเรียกพนักงานเลยสะดวกสบายอยากได้อะไรก็ติ๊ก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 แล้วก็ส่งเข้าครัวไปแล้วเขาก็มาเสิร์ฟ มันก็จะมีร้านอื่นที่คล้ายแบบนี้นะเป็นบุฟเฟ่ก็จะมีชาบู มีปิ้งย่างแบบนี้ครับแล้วก็จะมีเป็น สเต็ก คือหลายอย่างมากเลยแล้ววันหลังถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปดู ต่อไปเรามาลง detail กันเรื่องค่าใช้จ่ายรายวันนะครับว่าวันหนึ่งผมใช้อะไรบ้างตั้งแต่ตื่นมา ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยก็ถ้าตื่นมาแล้วก็คือจะไป ร้านสะดวกซื้อ ผมจะไปซื้อแซนด์วิช ชิ้นหนึ่งมันสิบสิบสองเหรียญ ก็ตีซะประมาณสามร้อยกว่า แล้วก็ จะซื้อนมหรือกาแฟกินแก้วหนึ่ง อยู่ประมาณหกเหรียญยี่สิบห้าหกเหรียญสามสิบก็ประมาณ หกก็ประมาณ เกือบเกือบสองร้อยใช่ก็คือวันหนึ่งผมจะพยายามควบคุมให้เงิน ใช้มื้อหนึ่งไม่เกินยี่สิบเหรียญ คือวันหนึ่งผมกินสองมื้อ พอเรียนเสร็จก็อาจจะไปกินข้าวที่ร้านอาหารไทยร้านอาหาร ชาติอื่นๆก็คือไม่ให้มันเกินคือมื้อหนึ่งอ่ะ จานหนึ่งเรากินอ่ะมันพอมันพอดีอิ่มก็คือประมาณสิบห้าสิบหกเหรียญนี่คืออีกมื้อหนึ่งคือวันหนึ่งผมกินสองมื้อ ใช่ครับ ส่วนเรื่องการเดินทางนะครับผมก็จะนั่ง รถไฟรถบัสเป็นหลัก ในหนึ่งเดือน ผมจ่ายเป็น รายเดือนอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเหรียญต่อเดือน แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดมาแล้วไม่ได้มีความจำเป็นต้องนั่ง สามสิบวันหรือว่าเออแบบอยากซื้อแบบรายเดือนแบบผมก็คือวันวันหนึ่งอ่ะ ถ้านั่งเที่ยวหนึ่งมันตกครั้งละสองเหรียญยี่สิบห้าเซนต์ ก็จะประมาณเจ็ดสิบเหรียญเจ็ดสิบบาทประมาณนี้ใช่ครับ ก็ ส่วนค่าโทรศัพท์ผมจ่ายเดือนหนึ่งอยู่ที่สามสิบห้าเหรียญ ก็ค่าอินเทอร์เน็ตอีกสามสิบห้าก็จะเป็นเจ็ดสิบ ก็ ค่าเรียนเนี่ย คอร์สหนึ่งผมจ่ายที่พันหกร้อยเหรียญ ใช่ครับก็คือ เป็นระยะเป็นหลักสูตรระยะสั้นสี่เดือนคือหนึ่งคอร์สใช่ครับ ส่วนน้ำดื่มนี่ ผมซื้อเครื่องกรองมาครับแล้วก็ มันจะเป็นเครื่องกรองเหมือนเมืองไทยแบบพวกเหมือนใน Shopee อ่ะเราก็กรองกับน้ำก๊อก มันก็จะแบบพอกรองได้อยู่ก็คือกินน้ำเปล่าจากเครื่องกรองเดือนนึงผมก็จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่สองครั้ง จะซื้อของเข้ามาทำอาหารกินก็ เดือนหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณสามร้อยครับ ครั้งไปซื้อก็ประมาณร้อยกว่าเหรียญประมาณนั้นใช่
กี่ร้อยนะ งง
สามร้อยครับ
สามร้อยบาท
สามร้อยเหรียญ
จริงเหรอ
ก็ครั้งละร้อยห้าสิบเลย
อ๋อ
สองครั้ง
สามร้อยเหรียญเป็นเงินเท่าไหร่
หกพัน
สามร้อยเหรียญหกพันที่ไหน
เฮ้ยก็เอาสามสิบคูณสามสามเก้าพันเหรอ เยี่ยแพงจังวะ
แพงดิ
สำหรับเรื่องการซักผ้าผมจะ ซักอยู่ที่สัปดาห์ละครั้ง ก็จะซักด้วยอบด้วย ครั้งหนึ่งก็อยู่ที่หกเหรียญ แล้วก็ สำหรับคนที่ ไม่ได้ คือคนที่นี่เขาไม่ได้นิยมรีดผ้าเหมือนเมืองไทยกัน เพราะว่าอ่าเสื้อผ้าที่ใส่คือเวลาแบบเราซักเสร็จแล้วที่นี่เขาจะนิยมปั่นแห้งอบอะเนาะ ความร้อนมันพออบออกมาปุ๊บเสื้อมันก็จะเรียบอยู่ครับก็เลยไม่ได้ มีความจำเป็นที่แบบเออต้องมีเตารีดต้องรีดผ้าหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ใส่เสื้อผ้าสบายๆด้วยแหละ ใช่แล้วก็
หกครั้งเท่าไหร่อ่ะ
อบเข้าครั้งหนึ่งสามเหรียญยี่ห้าครับ ใช่
แต่ปกติเราก็จะซักผ้าอาทิตย์ละหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ
ใช่แล้วใช่ครับผมสำหรับบางคนอพาร์ตเมนต์ก็จะมีสองแบบ แบบที่เออมีเครื่องซักผ้าอยู่ข้างใต้อพาร์ตเมนต์เลย อยู่ในตึก คือมันจะมีบางทีมันอยู่ในชั้นใต้ดิน แต่บางตึกก็คืออาจจะแบบจะมีในตัวในห้องเลยอย่างเงี้ยก็แต่ถ้าของผมนี่คือมันอยู่ข้างใต้ตึกใช่ครับ
ต้องไปหยอดเหรียญซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นอ่าหนึ่งสองสาม
ซึ่งเราก็ต้องไปหยอดเหรียญซักหลายครั้งเหมือนบ้านเราอะ หยอดเป็นเหรียญเหรียญเหรียญอะไรเงี้ยครับใช่ซักด้วยปั่นด้วย เรื่องค่าใช้จ่ายเครื่องซักผ้าจะอยู่ที่ อาทิตย์ละสิบเหรียญเดือนละสี่สิบเหรียญครับ
เป็นเงินไทย
เป็นเงินไทย หนึ่งพันสองร้อยบาท ต่อเดือน สำหรับค่าใช้จ่ายรายเดือนจะมีอยู่ห้าอย่างด้วยกัน หนึ่งค่าไฟสองค่าเน็ตสามค่าบ้านสี่ค่าโทรศัพท์ ห้าค่าฟิตเนส ค่าบ้านที่ผมจะจ่ายอยู่ที่เดือนละห้าร้อยห้าสิบนะครับ ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆบางคนถ้าเออถ้าอยู่อยู่คนเดียว ก็จะอาจจะคือราคาแต่ละบ้านมันก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันเนาะ ก็ บางคนก็จะหาได้แพงกว่านี้หาได้ประมาณผมหรือหาได้กลางๆคือ บ้านอ่ะมันอยู่ที่เราหาเลยคือเราแบบ ผมก็คิดว่าผมก็เออก็ก็ได้ราคาถูกนะกับห้าร้อยห้าสิบ แต่บางคนเออถ้าอยากอยู่ถูกหน่อยก็ไปแชร์กับ roommate หา roommate ก็อาจจะถูกกว่านี้อะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็ ส่วนค่าอพาร์ตเมนต์ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ห้าร้อยจนถึงสามพัน ต่อเดือนนี่คือ rate standard ตอนนี้ ค่าน้ำค่าไฟเฉลี่ยเดือนหนึ่งผมจ่ายที่ประมาณเจ็ดสิบแปดเหรียญ ใช่ครับก็ ประมาณ สองร้อยกว่าบาท ใช่ ก็ มีแล้วส่วนค่า
เจ็ดสิบเหรียญเหรอ
อืม
สองร้อยที่ไหน
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เอ๊ะใช่สองร้อยกว่าเหรียญป่ะ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเอ้า ก็สอง
สองอะไร
สองร้อยกว่าเหรียญ ก็สองร้อยกว่าบาท
ไม่ใช่ เจ็ดสิบคูณสามสิบสามได้เท่าไหร่ ตกเลขว่า
เจ็ดสองพันหนึ่งสองพันหนึ่ง ค่าบ้าน
ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟของบ้านที่ผมจะจ่ายเดือนอยู่ที่สองพันหนึ่งร้อยบาทครับ ก็ส่วนค่าฟิตเนสเดือนหนึ่งอยู่ที่เก้าร้อยบาท
ค่ามือถือ
ค่ามือถือค่าอินเทอร์เน็ตกับค่ามือถือนี่ผมใช้แบบ unlimited แบบไม่อั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่คือคนเขาก็ใช้ไลน์กันหมดละใช่ ค่าฟิตเนสเดือนละสามสิบสี่เหรียญที่ผมจ่ายก็อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยกว่าบาท คือมีหลายสาขาให้เราไปเล่นในเมืองคือมี สะดวกมากอ่ะคือติดรถไฟโดยส่วนใหญ่ติดรถบัสใกล้บ้าน ราคาก็ย่อมเยาครับเก้าร้อยกว่าบาทใช่ นี่หมูสามชั้นนะครับ นี่ แซ่บๆ คือสำหรับนักเรียนที่อยู่ที่นี่ก็คือพอจบคอร์ส เราก็ต้องลงเรียนคอร์สใหม่ไปเรื่อยๆครับใช่สำหรับคนที่เป็นนักเรียนนะ เพราะว่าถ้าวันไหนรู้สึกว่าเออไม่อยากเรียนแล้วก็ ก็คือก็เรียนให้มันจบคอร์สสำหรับ ใครที่อยากจะมาเรียนที่อเมริกาผมว่าเรื่องการวางแผนเนี่ยสำคัญที่สุดเรื่องการเงิน ก็ ไม่จำเป็นว่าต้องมาชิคาโกคือ ทั่วทั้งอเมริกา คือต้องวางแผนเรื่องการเงินก่อนก็แบบที่ผมคำนวณไปเนาะคือต้องคำนวณค่าใช้จ่ายที่จะสื่อไปใช่ครับแล้วก็ จะมาบอกว่าการมาอยู่ที่นี่มาเรียนที่นี่นี่คือมัน ต้องมาปรับตัวกับสังคมใหม่ๆที่โรงเรียนการใช้ชีวิตการเดินทางมันไม่คือมัน มันไม่ได้เหมือนที่ไทยก็ฝากให้ทุกคนที่จะมากำลังมาอยู่กำลังวางแผนจะมาหรือ อนาคตอยากมาก็อยากให้ กับให้ต้องแบบแผนอ่ะหนึ่งในเรื่องการเงินเนาะว่าเดือนนึงต้องใช้เท่าไหร่แล้วก็สองก็จะให้ คิดว่าเออมาที่ต้องระมัดระวังดีๆครับเรื่องการเดินทาง อาชญากรรมการจี้การปล้นมันก็มีเพราะอเมริกาก็อันตรายอยู่ระดับหนึ่ง ก็ มันไม่ได้ง่ายนะเรื่องการมาอยู่ที่นี่ผมว่าก็ อยากฝากให้ทุกคนที่กำลังจะมาคือ บางอย่างต้องเจอเองอ่ะมันมันพูดไปมันก็พูดมากก็ผิดพลาดมากครับก็ คือทั้งประสบการณ์ส่วนตัว การใช้ชีวิตในแต่ละวันคือเราต้องดูตัวเองต้องสังเกตตัวเองอะว่าอ่ะเราชอบไหมเรามีความสุขไหม ก็ ถ้าใครจะมาก็ยินดีต้อนรับนะครับ ฝากฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
Whoa, Chicago, beautiful city, dancing to the rhythm in club sky. From the north to the south side, we're all one. In the heart of Chicago, life's just begun. Whoa, Chicago, beautiful city, dancing to the rhythm in club sky. From the north to the south side, we're all one. In the heart of Chicago, life's just begun. Whoa, Chicago, beautiful city, dancing to the rhythm in club sky. From the north to the south side, we're all one. In the heart of Chicago, life's just begun. Whoa, Chicago, beautiful city, dancing to the rhythm in club sky. From the north to the south side, we're all one. In the heart of Chicago.